เอาเลยครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือ Horizon นะครับ Zero Dawn episode ที่ สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมมารับภารกิจนะฮะ
You're right.
ซึ่งเป็นภารกิจเสริมนะครับ
But without these explosive arrows, they'll be torn to
เดี๋ยวไป ดูนะฮะว่าภารกิจนี้จะมีอะไร
Sounds like you have friends in danger.
ซ่อนอยู่บ้างนะครับ
Employees! Trail that swarms with machines.
โดยสรุปแล้ว quest เสริมนี้นะครับเราจะได้รับ
They made sure they were well stocked with explosive arrows.
ข้อมูลจากลาบูวาส ครับเขาบอกว่าลูกจ้างของเขาเนี่ยกำลังเดินทางไปทำการค้ากับเผ่าบานุกทว่าพวกเขา
By the sun, they left them behind.
What sort of machines swarm the caravan's trail?
นั้นลืมลูกธนู ระเบิดเอาไว้นะ ครับ โดยปัญหาก็คือเส้นทางที่ไปนั้นเต็มไปด้วยเครื่องจักรสังหาร
Scrappers and longlegs, from what I hear. But there have been
ตามข้อมูลที่ได้มาก็คือเป็น พวก Scrapper นะครับ
stories of something worse.
แล้วก็ Longlegs ครับ
Something that strikes with no warning.
ทว่าอาจ จะมีตัวอื่นที่โหดกว่า นั้นก็ได้นะ
Without explosive arrows, they won't stand much of a chance.
พวกมันโจมตีโดยไม่บอกล่วงหน้าด้วย ฉะนั้นถ้าอาวุธไม่พร้อมนะครับ มีหวังได้ตายกันยกขบวนแน่นอนนะครับ ทว่าลาบูวาสเองก็
Why would they leave their best ammunition behind?
ไม่รู้นะครับว่าทำไมพวกเขา ถึงลืมของสำคัญไปได้
I don't know. Xavier, the caravan boss, isn't the sort of man to make mistakes.
บางที อาจเป็นความผิด พลาดของมาสวิตนะครับ หัวหน้าคณะเดิน
I brought the crate hoping to catch them here
ทางนั่นเอง ซึ่งจะด้วยเหตุใดนะครับ
and Bellica past the border before the commander sealed the gates.
เอ ลอยก็อาสาช่วย นะครับ ถ้าเธอผ่านไปในเส้นทางนั้น ครับ
I need to try to summon Shivik.
เอาเลยครับหลังจากนี้เราคงหาโอกาสมาเคลียร์ภารกิจเหล่านี้กันต่อไปนะครับ โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมกลับมาทำภารกิจที่ค้างๆเอาไว้ นะฮะ
You there!
แล้วก็นี่ ก็คือภารกิจที่เราได้
I hope you've come to help,
รับมอบหมายให้มา
because we're getting slaughtered out here.
ช่วยเหลือคณะเดินทางนะครับ
Lubavad sent me after you.
โดยชายคนนี้ก็คือมาซาวิทนะครับผู้เป็นหัวหน้าคณะเดินทาง
Oh, I see. And did he happen to tell you why he packed us a crate of Ridgewood
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกโจมตี จาก Watcher แล้วก็ Scrapper ครับ
instead of decent ammunition?
นอกจากนี้นะครับข้อมูลจากเขายังบอ กว่า
Three waves of watchers and scrappers so far,
ในรถที่ขนมา นั้นมีอาวุธจริงครับ แต่ว่าเป็นแค่กิ่งไม้ที่ใช้
and worse to come.
craft ลูกธนูธรรมดาครับ
Without that ammo, we're good as dead.
ไม่ใช่ Explosive Arrow นะครับ ซึ่งเขาตรวจสอบแล้ว สองรอบ
Lubavad didn't say anything about Ridgewood.
ไม่พลาดแน่ๆครับ ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าความ
He said you left the ammunition behind.
ผิดพลาดน่าจะมาจากลา บูวาสก็ได้
Then the old fool has gone cross-eyed.
ซึ่งสัญลักษณ์ข้างกล่องเก็บก็เขียนว่าเป็นอาวุธจริงๆ
Every crate we loaded, I checked twice.
ครับแต่ว่าพอเปิดนะครับ กลับเป็นกิ่งไม้ซะงั้นฮะ
The glyph said ammunition,
แต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้เอ
but when we opened it,
ลอยเอาลูกธนูที่ลา
it was full of Ridgewood shafts and nothing but.
บูวาสฝาก มาด้วยก็เป็นอันหายห่วงครับ ถึง แม้ว่ามาซาวิท
I have the ammunition with me.
จะมองว่าลาบูวาสนั้นเป็นห่วงสินค้าของเขา
Enough for everyone.
By the sun,
แต่ว่าสิ่งที่เขา กระทำมันก็ยังพอมี
we might just stand a chance after all.
คุณธรรมอยู่บ้างนั่นเองครับ
Alarms! Long leg approaching!
เอาละครับ ก็ดูเหมือนว่ากลุ่มเครื่องจักรจะบุกเข้ามาพอดีนะฮะ อ่า มี Watcher สามสี่ ตัวแล้วก็อ่าหมอนี่น่าจะเป็น Longlegs คุณผู้ชมฮะ
To arms!
เอาละเตรียมอาวุธให้พร้อม
To arms!
มาครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นกับดักนะฮะ มารอให้มันเข้ามาครับ นี่โดนไปหนึ่งดอก แล้วก็ Longlegs ครับ อุ๊ย มีเหมือนเป็นคลื่นเสียงนะฮะ แล้วก็มันโดนระเบิดของผมไปแล้วครับ ตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ตายคุณผู้ชมครับ ลุกขึ้นมาแล้วฮะ นี่ยิงอัดเข้าไปแต่ว่ากระสุนหมด เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนอาวุธก่อน โอเค ใช้นี่แล้วกัน โอ้โห ยิงไม่โดน แม่มันกระโดดหลบซะก่อน เอ้า ถอยซะงั้น นี่ โอ้โห สามดอก ศูนย์เปล่า โอเค ติดละ อ่า อันนี้เป็นระเบิดติดตามตัวนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ Longlegs ล้มแล้ว แล้วก็เหลือ Watcher นะครับ ตอนนี้ Strider ของผมอะเข้าไปช่วยครับ อ่า โอเค ยังเหลืออีกนะครับ น่าจะหนึ่งตัวหรือเปล่า อุ้ย มีพอสมควรฮะ นี่ แม่ อันนี้เป็นกลุ่ม Scrapper นะครับ มาครับ อ่า เข้าเป้า เข้าเป้า รอบนี้ โอเค เข้ามาครับ โดนกับดัก ล้มแล้วฮะ นี่ แล้วก็เข้าไปเสียบครับ โอ้โห แม่มากันเยอะทีเดียวครับ โอ้โห เดี๋ยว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  แม่มากันเป็นขบวนเลยทีเดียว สงสัยต้องใช้ของหนักครับ นี่นะ เอาละเสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกสามนะครับ นี่ เอาละสอง วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน มานี่ นี่ แล้วก็ขอสับหนึ่งที แล้วก็ตัวสุดท้ายหรือเปล่า มาครับ อ่า โอ้โห มันมากฉากนี้ โอเคนะครับ น่าจะหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับมาซาวิทนะฮะ ผมเก็บของก่อน แม่ของ drop เยอะเลยทีเดียวฮะ
That's it.
โอเค น่าจะครบแล้วครับ
You fight well, Outlander.
มาซาวิทบอกว่าเรา ต่อสู้ได้ดีครับ
I'm surprised Lubabad was willing to pay for someone of your skill.
แล้ว ก็คงไม่แปลกใจ ที่ ลูบาวาสอาจจะไม่ได้ให้ของอะไรเรามา
He didn't pay me, actually.
เป็นการตอบแทนนะครับ
I did this for free.
เพราะว่า เอลอยนั้นอาสาช่วยฟรีๆนะครับ
Never trust the Carja merchant. Boss! The Songkors are gone!
แล้วก็เขาบอกว่าซองคอหายไปนะฮะ
That's impossible.
ไม่แน่ใจว่าซองคอคืออะไรนะครับ
Unless... Unless Dareed took them.
ดูเหมือนว่าดีรีดจะ เป็นคนเอาไปนะฮะ
When the first wave hit us, one of the men ran off.
มาสวิตบอกว่าดีรีดหายไป
Dareed.
ตั้งแต่ ถูกโจมตีในครั้งแรกนะครับ
I thought he was a coward. Turns out he's a thief, too.
นอกจากขี้ขลาดแล้วยัง กลายเป็นโจรด้วยนะฮะ
He couldn't have gotten far.
ดู เหมือนว่าภารกิจ
True, but we're in no shape to go after him.
ต่อไปของเรานะครับ นั่นก็คือตา มหาดีรีดนั่นเองนะฮะ
Then I'll get him for you. But this time,
แล้วก็เอลอยบอกว่าถ้าช่วยครั้ง
I get paid.
Quick learner, eh?
นี้จะไม่ช่วยฟรีๆนะครับ จะต้องได้ค่าตอบแทน
Fine.
ด้วย
Bring those Songkors back and you've got a deal.
แหมก็ เป็นคนหัวไวทีเดียวนะครับสำหรับเอลอยฮะ เอาล่ะก็เดี๋ยวเราคงจะต้องตามรอยไปนะฮะ แหมงานเข้างานเพิ่มเลยทีเดียว โอเคต้องใช้โฟกัสเพื่อหารอยนะครับอ่านี่ไงเจอแล้วฮะ เขาไปทางนี้ครับคุณผู้ชม นี่ ก็ต้องกด อาร์ หนึ่ง นะฮะเพื่อที่จะ ทำการล็อกเป้านะฮะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล โอเคเส้นนี้ครับ ผมก็หาอยู่ว่ามันเส้นไหนวะงงอยู่แป๊บหนึ่งโอเคเจอแล้วครับ ก็ผมเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนนะครับเพราะว่าไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆแน่นอน แต่เดาว่าดีริสก็คงจะอยู่ไม่ไกลนะฮะเพราะว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่นานมาก เขาอาจจะบาดเจ็บอยู่แถวนี้ก็ได้นี่เห็นไหมครับทักษะในการยิงของผมฮะ เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีแสงอาทิตย์เข้ามานะครับอ่านั่นไงคนนี้ป่าวะ ดีริส โอเคถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาดูฮะ
Hello, Dareed.
สวัสดีดีริส
Who are you?
เธอเป็นใคร
The caravan sent me.
คณะเดินทางส่งฉันมา
Caravan? What caravan?
คณะเดินทางไหนกันวะ
The one you sabotaged.
แหมก็ทำ เป็นไม่รู้
You figured no explosive arrows meant no survivors, no witnesses to your crime.
นะครับ เราก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความ จริงให้เขาได้ฟังนะครับ
Look, stranger, I have debts. If I don't pay, the Dicers will gouge out my eyes.
ดีริสก็บอ กว่าเขา ก็มีหนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมตายง่ายๆเอาแล้วโดนยิงซะงั้น โอ้โห ตัวใหม่คุณผู้ชม มันก็คืออะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าขอล็อกก่อน อ่า มีหายตัวได้ อ่ะ อย่างนี้เสร็จสิครับ หายตัวแต่ว่าโดนล็อกแบบนี้ อ๋อ คือ Stalker คุณผู้ชม ดูจากชื่อด้านซ้ายมือ มา นี่นะ หนีใช่ไหม หายตัว หายตัวเหรอ หายตัวใช่ไหม มาครับ เอาให้ เอาให้เงิบ นี่นะ <laughs> ยิงเข่า ยิงสะโพกเข้าไป แล้วก็จะหนีไปไหนครับพี่ จะหนีไปไหนนี่ นี่ โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด เอาไม่โดน มาครับ รอบนี้ นี่แน่ จะหนีไปไหนครับพี่ หนีไปไหน เอาเลยครับ ขอเข้าไป เอาล้มซะงั้น โอเค กะว่าจะเข้าไปสับซะหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย Stalker แม่ทำเป็นซ่ามาหายตัวยิงเพื่อนเรานะครับ ดีรีตอนนี้น่าจะตายแล้วเปล่าวะ มาดูครับ เขาว่าไงบ้าง
The caravan. Did they live?
คณะเดินทางเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
Yes. I got to them in time.
ก็ยังอยู่ ฉันมาช่วยทันพอดี ขอบคุณมาก
As I turn
แล้วก็
and embrace the sun,
ขอให้ฉันได้รับอ้อมกอดจาก พระอาทิตย์อีก ครั้งหนึ่ง
may he burn away
แล้วก็ขอให้พระอาทิตย์นั้นช่วยชำระล้างบาปของเขาให้ด้วย
my sins.
What a waste.
ก็เรียกได้ว่า สำนึก ผิดใน
At least he died better than he lived.
วาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ โอเค ก็เก็บของนะฮะ ไหนๆก็ตายไปแล้วครับ เอาอาวุธมาใช้สักหน่อยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหามาสวิตกันนะครับ เอาล่ะ มาสวิต เรามาจบภารกิจนี้กันนะครับ
You're back.
เธอกลับมาแล้ว
And with the Suncors, I see.
ได้ซองคอมา หรือเปล่า
And Dareed?
เดริสเป็นไงบ้าง
A, uh, stalker got him.
สตอกเกอร์ ฆ่าเขาแล้ว
It wasn't pretty.
And you beat a stalker.
ไม่ค่อยงดงามซะเลย
That's worth a bonus.
ว่าแต่เธอจัดการสตอกเกอร์ได้เหรอ
Here,
เอาละนี่รับของไป
take my share. You've earned it.
เธอสมควรจะได้ รับสิ่งนี้แล้ว
I'll see to the caravan from here.
เอาล่ะ ฉัน จะ
I think the rest of the trip will go smoother.
นำ คณะเดินทางไปจากนี่ ที่เหลือฉันจัดการได้เอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับภารกิจช่วยเหลือคณะเดินทางก็คงจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบ quest ย่อยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ